ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับจะพามาชม ทุเรียนหลังจากที่ผมได้ฉีดป้องกันนะครับ ป้องกันพวกโรคใบจุดพวก เขาเรียกอะไรราสนิมนะครับ แล้วก็แอนแทรคโนสนะครับ ในทุเรียนเล็กนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผม ได้ทำคลิปที่แล้วไปนะครับ คือผมเจอปัญหา เรื่องของเชื้อราใบจุดอย่างนี้นะครับ ใบจุดนะครับ แล้วก็ผมได้ใช้แมนโคเซปนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ในอัตราส่วน 10 ถึง 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ นี่หลังจากที่ผมฉีดไป 7 วันนะครับ ตัวยาตัวนี้ คือจะฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ได้ว่าฉีดให้ตัวใบตัวนี้หายขาดนะครับ เราจะป้องกันใบใหม่นะครับ นี่ครับ ใบใหม่ที่เขา แตกออกมานะครับนี่ครับ ป้องกันไม่ให้เชื้อมันลามนะครับ ผมไม่ให้เชื้อลามมายังใบใหม่นะครับ ครับ หลังจากที่ฉีดไป 7 วันนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ยาตัวที่ผมใช้นะครับ คือ แมนโคเซปนะครับเพื่อนๆแมนโคเซป นะครับ หรือ ว่ายาตัวอื่นก็ได้ครับ เพราะว่ายาป้องกันตัวนี้มีหลายยี่ห้อนะครับ เพื่อนๆลองหาดู ได้นะครับ ผมตามร้านเกษตรนะครับ ตามคำแนะนำของ ผู้ขายนะครับ ผม นี่ครับต้นนี้เหมือนกันนะครับ ป้องกันไม่ให้ลามมายัง ใบใหม่นะครับ เดี๋ยวใบเก่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ร่วงครับ ถึงเวลาเขาจริงๆเขาก็ร่วงลงไปนะครับ ผม นี่ครับ คือขอแนะนำจริงๆนะเพื่อนๆยาตัวนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ เป็นการป้องกันนะครับ เพื่อนๆครับ ไม่ได้ว่าฉีดแล้วจะหายขาดนะครับ เขาเรียกใบเพนะครับ นะครับใกล้แก่แล้วนะครับ ผม โอเคครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ผม สวัสดีครับ